สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้พาเพื่อนลงสวน พริก ซุปเปอร์ฮอตที่เราตัดแต่งกิ่ง วันนี้ ติดลูก ดกมากๆเลย นะคะติดลูกดกมากๆวันนี้ ก็พาเพื่อนมา อัปเดตนะ ที่เราตัดแต่งกิ่ง พริกซุปเปอร์ฮอตให้เขากลับมา ติดลูก อีกครั้ง ติดลูก ผลครั้งนี้ลูกจะไม่ใหญ่เนาะเพื่อนๆไม่ใหญ่เหมือน ผลครั้งที่เขาออกรอบแรก นะ ลูกผลก็จะ เล็กลง นี่คือ ต้นพริกที่เราตัดแต่งกิ่งเนาะ ตัดแต่งกิ่งตัดต้นเลี้ยงดูต้นให้เขากลับมาออกลูกออกผลอีกแต่ถ้าเราปลูกขายนะเพื่อนถ้าเราจะ ปลูกเป็น ทำเป็นพืชสวนเศรษฐกิจเราก็ เมื่อเก็บผลผลิตแล้วนะ พริกเนี่ยเราเก็บผลผลิตถ้ารอบที่2ที่3ไปแล้วนะ เราจะตัดแต่งให้เขากลับมาเก็บผลผลิตอีกลูกเขาจะเล็กลงนะผลจะย่อมลงน้อยลงก็ เราไม่สมควรที่จะเก็บต้นเอาไว้นะเพราะว่าถ้าเราปลูกแบบเป็นพืชสวนเศรษฐกิจ เพราะว่า ลูกผลลูกเขาเล็กลง ก็จะได้ราคาที่ไม่สมบูรณ์ นี่คือ ส่วนนี้ที่เรา ผ่านเพื่อนมาแชร์จากต้นพริกที่เราได้ตัดแต่งกิ่งเพราะว่าเรา ปลูก อันนี้คือเราปลูกไว้ กินเอง นะปลูกไว้กินเอง นะ ก็กลับมาออกลูกออกผลดก ดกดีมาก แต่ที่สำคัญคือ ลูกไม่ใหญ่ นะ นี่ก็เป็นมะเขือที่เราได้ ตัดแต่งกิ่งนะเพื่อนๆเขากลับออกมา ออกลูก ออกผลให้เราได้เก็บอีกเยอะแยะนะคะ นี่ ตอนนี้แดดจัดเนาะ นี่คือช่วงเวลาประมาณ 8:30 นะเพื่อนๆตอนเช้า 8:30 ที่บ้านสวนเวลานี้นะเพื่อนๆคือช่วงเวลาเพียงแค่ 6 โมง นะ 6 โมงเช้าเพื่อนๆแดดร้อนแดดจัดมาก นะ นี่คือ 8:30 ท้องฟ้าเป็นสีครามเลย นะ สดใส แต่ว่า อากาศร้อนเพื่อนๆค่ะอากาศร้อนมากๆ ดูมะเขือเรา ติดลูกติดผลเดี๋ยววันนี้เราก็จะเก็บไปทำอาหารแล้วนะคะนี่คือต้นพันธุ์ที่เราได้ตัดแต่งกิ่งเนาะ ตัดแต่งกิ่งเขากลับมาออกลูกออกผล ออกดอกเต็มเลยนะคะ มะเขือของเรา นี่เป็นมะเขืออีกสายพันธุ์ที่ผสมกับ มะเขือคางกบแล้วก็มะเขือรักบี้นั้นเพื่อนเลยออกมาเป็นสายพันธุ์นี้นะ ก็ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่แบบเนื้อเยอะเพื่อน เนื้อเยอะลูกใหญ่ นะ แล้วก็ทานอร่อยหวานเพราะว่าผักเรา มะเขือเราแบบว่า ไม่มีสารเคมีก็เลยทานอร่อย บรรยากาศที่บ้านสวนนะคะ 8:30 ร้อนมากๆเลย แดดจัดร้อนจ้าเลยนะคะ พาเพื่อนเดินชมสวนนะ ดูพริก พริกกะเหรี่ยงลูกสั้น ที่บ้านเรียกว่าพริกน้อย ดกมากเลย ต้นนี้แก่เฒ่าแล้วยืนต้นมานานแล้วเพื่อนๆยืนต้นมา ปีนี้ เข้าปีที่3แล้ว นะ2 ปีแล้ว ดูลูก สวนพริกของเรา วันก่อนที่เราได้ใช้ กากกาแฟ แล้วก็ ขี้เถ้าถ่าน ปรุงดิน ให้เขา แก้อาการโรคใบเหลือง ตอนนี้เขากลับมาเป็นใบเขียวสดใสแล้วนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ เราแก้อาการสำเร็จแล้วนะคะ กลับมางามเขียวปึดปัดแล้ว พริกเรา กลับมาติดดอกออกลูกเต็มเลย อาการใบก็เขียว ไม่มีสีเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ไม่มีใบเหลืองแล้ว มะนาวก็กลับมาติดลูกแล้ว ไม่มีแคนเกอร์รบกวนแล้วนะคะ นี่ ก็ เห็นผลไปในทิศทางที่ดี ดูมะนาว ดกแล้วนะเพื่อนๆเนาะ วิธีแก้อาการโรคใบเหลืองของเราก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ มะเขือพวงเราก็ออกลูกออกผล เต็มต้นแล้วค่ะ เต็มต้นแล้ว ลูกประมาณนี้ก็เก็บได้แล้วนะเพื่อนนี่ เก็บได้แล้วเด้อ นี่คือแมลงวันทอง กำลังเกาะอยู่ นะเนี่ย เป็นแมลงวันทองนะเพื่อนนะ นี่คือผลเสียของเรา ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พาเพื่อนมาอัปเดตและชมสวนปลูกผสมผสาน มะเขือของเราพร้อมเก็บแล้วนะคะ มะเขือลายลักบี้ ดกดีมากๆปลูกแบบผสมผสานนะคะเพื่อล่อแมลง เราก็ ปลูกแบบอินทรีย์ปลอดสาร เราก็ปลูกรวมๆกันไปผสมผสาน พร้อมเก็บแล้วนะคะสำหรับมะเขือลายลักบี้ของเรา ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเราก็หวังว่าคลิปนี้จะมีสาระและประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้ะ